ใส่บอลนี้โอ่นำ้ำโอ้ปาโอ้ถิกถิกคนถิกไรอยู่ะบินัดแม่รอรอโอ้โอ้สวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตทุกคนเนาะวันนี้กาอยู่กับสองอำดับเสนามอีกแล้ว มอนี้กระยู้อยูนาคือเก่าเนาะพี่น้องควาฝนตกแรกอะเริ่มเฮ็ดไฮเฮ็ดหนาเนาะเริ่มไทยนาแล้วเด่ยกำลังเอานำเข้านาเนาะประมาณสองสามมือนะเขาสิไทยละหน้ากับโบโบนในกว่าคนใดเนาะ เขาสิพาทุกคนเนาะไปไป,ไปเอาปลาไปยามไส้เพราะว่าเขาไส่ไว้ตั้งแต่มือมือคืนนี่แล้วเนาะแต่วมื้อนี้เขาสิไปยามตอนเช้านะครก็ไปยามเธอหนึงแล้วแต่ว่ามีคนมาหลักก่อนเนาะเลยบริจาคโตแต่เอาไปประมาณสองสามชั่วโมงเขาไปยามอีกเธอหนึงเนาะอันนี้ลูกน้องสองคน <c oughs> มึกะเหมือนตอนนั้นคือกาวยอ oh. <laughs> <laughs> đi โอ้เฮ้ยมา นี่ก็ประมาณ12โมงแล้วอยากกินข้าวแล้วเอาปลามาปีกินอาไปเบิ่งว่ามันสิถื้อจากโตเนาะจับคู่แบ่งจับคู่ใส่ยังนั่น,นจับคู่ใส่ปลาไหมมันนี่บริเหียนไหมโอ้น้ำคนค้างญ่เลยเปล่าไปไหม ด้วยดนเด,ดบนไอไซใส่บันนี้นำ้ำน้ำมันสิขึ้นมานิ่เบิง,นะงจับจับจับสิทอกเบิร์นจักโตแท้มามาสิบองไพี่จับดนจับคเกด่กนางน,นี้นคะวามมขึ้นนี่เนาะมีคนมาลัก เจ้าแกะอันนี้แหะบบมัดเขาใส่แล้วมันกลายเป็นพุนเม็ดนะมันบบมันบมันยแล้วมือี้เขาไปแป้งไปประมาณสองสามองโอ้สิคิอคนสิไล่โยนนี่นี่อ้โอ้ี่ดถูกอ่คิดอ่ะสอกสอกสิ่ั มดดอมเตโอ้ยโคดเทมันโอ้คออือประมาณสี่ห้าตัทุกคนมาจากหน,ในาใส้ละหกสิมัดอีกโอไอะไรมันสีอ่อ กตัวอะเออแล้วกสงวนทีใส่เนะสมันวนนี้อ๋อมันทิมือนวรั่งว่ะ <c oughs> เพื่อย,ย้อนอเนยืนอะเขาเรียกอมาัดมาที่เองนะรเืออเ้ี่แบบนี้เอาต้งปินปากมันลงไปทำลุ่มพุม นี่กินยัง่อยอมไหมนี่็อะกอมนะใแบบนี้คืให้ปามลอดงปงะเกาเกาเกา่เกาะเกายเกาะเเจื้องาะาะเกะกเกากากเากา ย <_ an> ิ่งอาร์ตกรีตอนนี้เฮาก็ได้ปลามาแล้วเนาะเฮาสิมาปิ้งกินนี่ดูสิอยู่แห้งแล้วนอ้เจ้ากําลังสิปไปให้นะตอนนี้เฮากาฮอดเที่ยงนานแล้วเนาะเฮาสิปิ้งปลากินทุกคน เป็นบรรยากาศอยู่ทุกอยู่ไฮอยู่นานโอ้ฝนกำลังสิโตฝนต่างบนนี้ไปขึ้นไปเทิงพุ่นเป็นของเขาเบ็ดสุดคุณเลยฝังนั้นพระเจ้ากำลังไทยโอ้นำค่อนข้างงใ่ใญ่เลยมือน,นี้นะ เขาแล้วเนาะอันนี้ก็ผักเอามามกแล้วก็มีมักเ็ดมักเขือปลาหอยนางันสุกตอนนี้เขากินทาป,ปิงปลาเนาะกินผัก กินข้าวกินพาน้ำกันเนอะทุกคนมตอนนี้ปิ้นปลานยังม่ทำสุกแต่ว่าอยากกินข้าวแห้ยกินก่อน ปลาสดสดได้มาไม่ๆมากิน,นปลาดุกน่าแซ่บส,สด đưa vào kinh phan nắp Kinh đẹp này ngay, -ngay sợi teman 3 4 tổ họ sẽ và ăn mì hơn mồi pin 2 tổ. Ở này họ đã ăn cỏ đó. chẳng mai hết việc to. พรคอน,คอนมีเป็ดมีไก่เนอะมื่อวนี้ผมมีแดดเลยทุกคนมีแต่ฝนตกอย่างเดียวอันนี้ยังประทันไทย ประมาณมืออื่นมือคืนอีแ่แดกขาเจาสีไทยนีย่ส่วนฝากคุณขาเจาไทยแล้วกำลังไทยหยุดเ่งคุณขกรไทยนะเป็นส่วนปลูกผักปลูกมีไว้กินมีสลีพอ่อ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีส้ำนิดแล้วเนะาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเลยจะสิบบุพเพารีดนใหม่ๆจากสองอนดับแชนแนล